ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาเหรียญเดียวเลยนะครับ นั่นก็คือ Dimon The Cat หรือ DMTC นะครับ ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงองค์ประกอบนะครับหลักๆของ Dimon The Cat นะครับว่าเป็นเหรียญมีมที่น่าติดตามนะ เพราะว่าตัวเนี้ยนะครับผมก็ลงทุนในมันอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ย้ำนะว่าทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับ ถ้าเกิดคุณเสี่ยงมากไม่ไหวนะครับ กลัวกลัวแบบว่าอ่าผิดหวังอะไรอย่างนี้ ก็ลองดูก่อนนะครับ ครั้งแรกเนี่ยลองดูก่อน ก็อาจจะเป็นเงินน้อยๆก่อนนะครับ ถ้าเกิดมันให้ผลตอบแทนคุณที่น่าสนใจ แล้วมันสามารถเติบโตแล้วก็ไปต่อได้ ผมแนะนำนะครับว่า DMTC ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สำคัญในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากมันเป็นเหรียญมีมนะ ผมต้องย้ำนะว่าคุณภาพก็คือเหรียญมีมนะครับ จะไปคุณภาพเท่าแอลคอยมันก็ไม่ได้นะครับ แต่ข้อเสน่ห์ของเหรียญมีมเนี่ยมันก็คือซิ่งเร็วไปเร็วนะครับ ก็คือพุ่งไปเร็วนะครับ แต่จะไปหยุดที่ราคาไหน เราต้องมาตามดูกันนะครับ คือตัวเนี้ยถ้าตอนนี้เราไม่เห็นวาฬอะไรนะครับ คือยังไม่มีวาฬตัวใหญ่ๆ ยังไม่ใช่เจ้าของเนี่ยไม่ใช่อย่างแซมแบงค์แมนฟรีนะครับ หรือแซมแบงค์แมนไฟเนี่ยที่มีตัวของวิฟนะครับ หรือ Dog with Hat เนี่ยนะครับ ราคาคงไม่ถึงประมาณ สี่หรือ ห้า ดอลลาร์ในเร็วๆนี้ แต่ถ้ากรณีเนี้ยนะครับ จะถึงประมาณอ่า ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นะครับ หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์ หรือ หนึ่ง ดอลลาร์ พอมีทางอยู่นะครับ เพราะอุปทานเนี่ยของตัวเนี้ยคือประมาณพันล้านโดยเฉลี่ยนะครับ คือประมาณพันล้าน แต่ว่าไอ้ส่วนที่แบ่งไอ้พวก validator นะครับทำการโปรโมททำ marketing เนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นไปว่ากันอีกทีนะครับ แต่ว่าอุปทานทั้งหมดคือพันล้านนะครับ ประมาณ เก้าร้อย กว่าล้านล้านก็เก้าร้อยล้านนะครับ เกือบพันล้านนะครับ แล้วก็อ่าตอนนี้นะครับ เนื่องจากตัวนี้มันเปิดตั้งแต่ตอนช่วงของปีใหม่เนาะนะครับ ในเดือนมกราคมนะครับ ก็ผ่านมาครึ่งปีละสำหรับตัวนี้ผมมีบทพิสูจน์อยู่นะครับ ว่าราคามันไปแล้วมันแจ๋วจริงๆนะครับ อย่างเช่นตอนแรกเนี่ย ตอนที่ยังไม่มีใครถือเลยเนี่ย ประมาณ ศูนย์สี่ ตัวนะครับ ตอนนี้เหลือ ศูนย์สอง ตัวแล้ว สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะครับ รอย่ออีกสักหน่อย เราค่อยเข้าก็ได้นะครับ ผมก็เชื่อว่ามันจะไปต่อนะสำหรับเหรียญตัวนี้นะครับ ก็กาวกันไว้หรือสร้างเป้าหมายกันไว้สักหนึ่งดอลลาร์นะครับ เราค่อยตัดสินใจกันอีกทีนะครับ ตอนช่วงนี้ Dimon The Cat หรือ DMTC เนี่ย เขามีเป้าหมายที่จะเข้ากระดานเล็กๆก่อนนะครับ อาจจะได้ Bitmart นะครับ หรือว่า MEXC Global นะครับ ซึ่งเป็นกระดานหน้าหน้า หน้าเฟสแรกนะครับสำหรับเข้ากระดานพวก เกต ดอท ไอ โอ พวก อ่า Bitget นะครับ KuCoin อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นกระดานหลักๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังที่จะเข้าเรื่องของ Coin Market Cap ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของ ตัวของอ่า เด็กของ Jupiter นะครับ ซึ่ง Jupiter เขาก็กำหนดแล้วว่า Market Cap เนี่ยของตัวเนี้ย แล้วแรงกำลังซื้อยี่สิบรายยี่สิบสี่ชั่วโมงจะต้องมีเท่าไหร่นะครับ เขาถึงจะคัดเข้ามานะครับ เพราะ Jupiter ตอนนี้เขาสร้างมาตรฐานแล้วนะครับ คือต้องการเอาเหรียญที่ไม่มีคุณภาพเนี่ยออกไป ดังนั้นตอนนี้เจ้าของ DMTC เนี่ยเขาก็เรามีการคุยกันอยู่นะครับ ว่าจะขอเข้า เด็กของ Jupiter ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ Coin Market Cap CoinGecko น่าจะเริ่มเข้าแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ในส่วนของกระดานอย่าง เม็ก อย่าง Bitmart ผมว่าอีกไม่นานนะครับ เขามีการคุยกันอยู่นะ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะ ในช่วงนี้สำหรับสำหรับตัวของอ่า Dimon The Cat นะครับ ก็ทำ all time ใหม่ all time high ใหม่นะครับ ที่ สามจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ ตัวนี้นะ ก็คือ ศูนย์ สอง ตัว สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะครับ จาก ศูนย์ สี่ ตัว ทำมาได้ถึงขนาดนี้ใครที่ลงทุนไว้ตั้งแต่แรกก็คือรวยไปแล้วนะ ดังนั้นรายละเอียดเนี่ยนะครับ น่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ก็มากล่าวกัน ขอระยะแรกเนี่ยนะครับ คือ หนึ่ง ดอลลาร์ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวสัก สิบ ดอลลาร์เรามาดูตอนตลาดกระทิงกันอีกทีว่าตัวเนี้ยจะไปถึงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของตลาดกระทิงอีกเนาะนะครับ มันก็จะขึ้นตาม Market Cap ของ Bitcoin นั่นแหละนะครับ ที่จะขยายไปเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่แล้วก็มามืดนะครับ ในช่วงนี้ก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้เราก็มีกลุ่มอย่างกลุ่มของ DMTC นะครับ กลุ่ม โอ เค เอ็กซ์ นะครับ ใครซื้อไม่เป็นเข้าไปคุยได้นะครับ เพราะว่าต้องซื้อที่ Bird Eye กับ Raydium ถ้าซื้อไม่เป็นก็เข้าไปคุยที่กลุ่ม จะหาซื้อยังไง กลุ่ม โอ เค เอ็กซ์ กลุ่ม DMTC นะครับ ของตัวเหรียญนี้เลย ก็เข้าไปได้ทั้งสองกลุ่มเลย เอาแหละข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มนะครับ ต่างๆ โอเค สำหรับวันนี้เราก็หวังว่า DMTC หรือ Dimon The Cat จะ Go to the Moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัคร